ปรมาจารย์ขลุ่ยมารตอนพิเศษ ที่สอง เว่ยเฉินกล่าวว่าหากต้องการนอนหลับอย่างสงบคุณชายฉินรีบครุ่นคิดให้ดีเถอะว่ายังมีอะไรที่ลืมพูดบ้างครั้งนี้จะได้ปิดบังอะไรอีกมิฉะนั้นคืนนี้ <laughs> ไม่ใช่ข้าขู่เจ้าแต่มันจะถึงหน้าประตูห้องนอนเจ้าแล้วจริงๆคุณชายฉินได้เล่าอีกเรื่องหนึ่งออกมาด้วยความจนใจ ครั้งสุดท้ายที่ข้าพบคนผู้นี้ก็คือสองปีก่อนตอนกลับบ้านเกิดไปเซ่นไหว้พ่อแม่และบรรพบุรุษตอนนั้นที่ข้ากลับไปทำพิธียังบ้านเก่าของตระกูลได้สวมจี้หยกชิ้นหนึ่งไปด้วยคุณชายฉิวเล่าต่อว่าเขาจำได้ว่านั่นเป็นของของท่านย่าข้าเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ จึงขอยืมดูข้าเห็นแก่ที่เขาอยากระลึกถึงท่านย่าจึงยอมให้ดูหารู้ไหมว่าหลังจากที่เขาดูได้ไม่นานจี้หยกชิ้นนั้นก็หายไปเว่ยอูเชียนถามว่าหายไปหมายถึงอะไรเขาทำหายหรือนำไปขายคุณชายฉินลังเลชั่วครู่ข้าไม่รู้เดิมทีข้านึกว่าเขานำไปขายกลับมาแล้วมาแล้วบอกว่าทำหายแต่เขามาพูดต่อเว่ยเชียนเอ่ยอย่างมีน้ำอดน้ำทนแต่อะไรล้านวางจีจึงมีสีหน้าราบเรียบมาตลอดกล่าวขึ้นเชิญพูดตามตรงคุณชายฉินกล่าวว่าแต่ตอนนี้มานึกดูแล้วของของท่านย่าข้าคงเขาคงไม่ถึงขั้นนำไปขายหลังได้ยินว่าคนผู้นี้ติดสุราอย่างหนักเพราะเพราะในยามราตรีดื่มมากเกินไปจึงทำหายหรือถูกคนขโมยไปเอาเป็นว่าตอนนั้นข้าโมโหมากจึงสั่งสอนเขาไปยกหนึ่งเว่ยเช่นกล่าวช้าก่อนคุณชายฉินเรื่องเกี่ยวพันถึงชีวิตจะพูดจาคลุมเครือไม่ได้ว่าสั่งสอนสามารถมีความหมายทั้งหนักและเบาความแตกต่างนั้นใหญ่หลวงนักตรงว่าเป็นวิธีสั่งสอนแบบใดกันแน่คุณชายฉินหัวคิ้วกระตุกจำได้ว่าแค่ตีเบาๆไปหนึ่งทีเว่ยอูเชียนกระพริบตาเช่นนั้นขาข้างที่การของเขาคงไม่ใช่ว่าถูกเจ้าตีหักกระมังคุณชายฉินพูดด้วยท่าทางราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเรื่องนี้ข้าไม่ทราบไม่รู้ว่าตอนนั้นบ่าวในบ้านลงมือหนักแค่ไหนแต่ถึงอย่างไรก็เป็นบ่าวเก่าแก่ในบ้านข้าไม่ได้คิดจะทำอะไรเขาจริงๆหากเขากล้าโมโหแต่ไม่กล้าพูดและลอบแค้นข้าอยู่ในใจข้าเองก็จนปัญญา หลานสื่อจุยนั่งฟังอยู่ข้างจนทนไหวไม่ไหวจึงพูดขึ้นคุณชายฉินเรื่องนี้เรื่องนี้กับท่านที่เล่าลงในตอนแรกเริ่มมัน ต่างกันเกินไปแล้วครั้งนั้นผู้โสทั้งสองฝ่ายท่านบอกเล่าตามจริงเหตุใดท่านจึงปิดบังมากขนาดนี้คุณชายหยินกล่าวว่าข้านึกว่าขอเพียงมียันคุ้มภัยกับกระบี่วิเศษบ้านข้าก็จะกลับมาสงบสุขได้ข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าต้องพูดเรื่องเก่าแก่ยิบย่อยพวกนี้ออกมา เว่ยอูเชียนพูดเสียงสูงต่ำต่างกับเมื่อครู่ไม่ไม่ไม่นี่หาใช่เรื่องเก่าแก่ยิบย่อยไม่ ตอนนี้สถานการณ์ย่ำแย่มากนะคุณชายฉินเจ้าลองคิดดูคนผู้นี้เคยถูกเจ้าด่าเจ้าตีตอนยังมีชีวิตอยู่ไม่แน่อาจถึงขั้นฟาดจนขาหักเกิดเขาไม่ได้เอาจี้หยกไปขายจริงๆฉะนั้นเขาก็ต้องตายเพราะถูกปรักปรำไม่มาหาเจ้าแล้วจะไปหาใครคุณชายฉินรีบพูดข้าไม่ได้คุณค่าเขาเสียหน่อยและไม่ใช่การฆ่าตัวตายด้วยทำไมต้องมาหาข้าเว่ยเชียนเอ๋ยอ๋อเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าไม่ใช่การฆ่าตัวตายไม่แน่ว่าเขาอาจโมโหจนทนไม่ไหวถึงกับฆ่าตัวตายเพียงแต่คนแสร้งทำเหมือนว่าเกิดอุบัติเหตุหากเป็นเช่นนั้นจริงจะยิ่งแย่คุณชายฉินพูดลูกผู้ชายต้องควรจะโมโหจนฆ่าตัวตายเพราะเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ได้อย่างไรเว่ยอูเชียนกล่าวว่าคุณชายฉินสำหรับผู้บำเพ็ญเพียรอย่างพวกเราสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงสุดคือคิดเองตัดสินเองแต่ละคนล้วนมีความคิดและระดับความเข้าใจกว้างความใจกว้างแตกต่างกันไปลูกผู้ชายคนหนึ่งจะโมโหจนฆ่าตัวตายเพราะเรื่องแค่นี้หรือไม่เป็นเรื่องที่ไม่มีใครสามารถตัดสินได้อย่างชัดเจนต้องเข้าใจว่าสาเหตุที่ศพกลายร่างอาจเกิดจากความแค้นอย่างการถูกชิงภรรยาหรือสังหารบุตรชายแต่บางครั้งก็อาจเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยดุจขนไก่เปลือกกระเทียมอย่างสมัยอย่างเด็ก อย่างเด็กใครบางคนไม่ยอมพาใครอีกคนไปเดินดินโคลนด้วยกันก็ได้คุณชายฉินยังคงปากแข็งไม่ใช่ไม่มีทางใช่การฆ่าตัวตายคนผู้หนึ่งหากจะฆ่าตัวตายเขาสามารถผูกคอหรือดื่มยาพิษชนิดต้องเลือกฆ่าตัวตายด้วยวิธีกลิ้งลงจากเนินเขาจะสำเร็จหรือไม่ยังไม่แน่เสมอไปมันต้องไม่ใช่การฆ่าตัวตายแน่แหละ เว่ยเชินกล่าวว่าที่เจ้าพูดก็มีเหตุผลแต่คุณชายฉินเจ้าเคยคิดหรือไม่ว่าถ้าเกิดเป็นเพราะเจ้าตีเขาจนขาพิการเขาเดินไม่สะดวกจึงกลิ้งลงจากเนินเขาจนเสียชีวิตเล่าถ้าเป็นเช่นนี้จริงสี่ปัดขึ้นเป็นห้าก็เพียงพอจะถือว่าเจ้าเป็นคนฆ่าเขาเจ้าจะไม่ยิ่งแย่กว่าเดิมหรือคุณชายฉินพูดอย่างเกรี้ยวกราดสี่ปัดขึ้นห้าก็เพียงพอจะถือว่าฆ่าคนฆ่าเขาหมายความว่าอะไร หากเป็นเช่นนี้แล้วก็นั่นก็คืออุบัติเหตุต่างหากเว่ยอุชั่นเอ๋ยเจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าสามารถเกลี้ยกล่อมคนที่ตายอนาถแบบนั้นว่าการตายเขาเกิดจากอุบัติเหตุได้เมื่อเขากลับมาแล้วย่อมหมายความว่าต้องมีคนรับผิดชอบอุบัติเหตุในครั้งนี้ คุณชายฉินพูดหนึ่งประโยคเว่ยเชินก็โต้กลับหนึ่งประโยคโต้แย้งเสียจนคุณชายฉินเหงื่อเย็นผุดซึมสีหน้าเขียวคล้ำเว่ยอุเชียนพูดต่อแต่ก็ใช่ว่าจะต้องสิ้นหวังเพียงเท่านี้ข้าจะบอกวิธีรักษาพิษอย่างสุดท้ายให้เจ้าเจ้าเพียงทำตามนี้ก็พอคุณชายฉินถามว่าทำเช่นไรหลานวังจีมองเว่ยเชียนบุบหนึ่งก็เข้าใจว่าอีกฝ่ายจะพูดจาเหลวไหลและจึงส่ายหน้าน้อย เว่ยเชียนกล่าวว่าเจ้าฟังให้ดีประตูใหญ่และประตูห้องโถงที่ถูกทำลายไปแล้วต้องเปิดกว้างให้อยู่ในสภาพว่างโล่งไร้สิ่งกีดขวางถึงอย่างไรต่อให้เจ้าไม่เปิดกระต้านสิ่งนั้นไม่ได้อีกต่อไปคุณชายชินตอบว่าได้เว่ยอุเชียนเอ่ยไล่คนไม่เกี่ยวข้องออกจากกระหาดให้หมดอย่าทำให้ผู้บริสุทธิ์ปล่อยเดือดร้อน คุณชายฉินบอกว่าไปกันเกือบหมดแล้วเว่ยเชียนพูดดีหาเด็กหนุ่มพรหมจรรย์ที่มีพลังหยางเต็มเปี่ยมมาคนหนึ่งในยามจือเยี่ยให้ตั้งม้านั่งยาวตัวหนึ่งในแนวขวางและให้เขานั่งเฝ้าอยู่ณห้องนอนเจ้าดุจทหารมาใช้ขุนพลต้านรับน้ำมาก่อทำนบกั้น แค่นี้เรื่องยามจือเยี่ย ห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง เว่ยเชียนตอบแค่นี้เด็กหนุ่มมีอยู่ที่นี่แล้วส่วนเรื่องอื่นชายฉินไม่จำเป็นต้องใส่ใจรอจนถึงรุ่งสางอย่างเบาใจก็พอผู้ที่เขาชี้คือหลานสื่อจุยคุณชายฉินฟังจนจบประโยคสุดท้ายแล้วมุมปากกระตุกตวัดสายตามองเด็กหนุ่มสภาพเรียบร้อยคนนั้นแวบหนึ่งก่อนพูดขึ้นเขาเฝ้านอกประตูแล้วพวกท่านทั้งสองเล่าเว่ยเชียนกล่าวข้าย่อมต้องเฝ้าอยู่ด้านในประตูเคียงข้างคุณชายฉินเกิดนอกประตูต้านไม่อยู่ศพอำมหิตบุกเข้ามาพวกเราค่อยคิดหาวิธีอื่นคุณชายฉินทนไม่ไหวแล้วจริงๆให้คุณชายท่านนี้มาช่วยเฝ้าอยู่นอกประตูข้าไม่ได้หรือผู้ที่เขาชี้คือหลานหวังจี ด้วยเหตุนี้เว่ยเชียนจึงตะลึงงานเจ้าว่าไกลนะเขานะเราเขาเราะจนเกือบหงายหลังกับพื้นฮ่าฮ่าฮ่า หลานหวังจีโอบไหล่เว่ยอุเชียนไว้และทำอีกฝ่ายไม่ได้ล้มลงบนพื้นจริงๆไม่ได้คุณชายฉินกุ่นเคืองไม่น้อยหลังถูกปฏิเสธอย่างไม่ลังเลเหตุใดจึงไม่ได้เว่ยอุเชียนพูดด้วยสีหน้าจริงจังเจ้าลืมแล้วหรือว่าเมื่อครู่ข้าพูดอะไรต้องเป็นเด็กหนุ่มพรหมจรรย์เท่านั้น คุณชายฉินไม่เชื่อทำไมทำไมเขาไม่ใช่หรอกหรือกระทั่งหลานสู่จุยส่งคุณชายฉินออกจากเรือนต้นไผ่ไปนานแล้วเว่ยเชียนก็ยังกุมท้องหัวเราะไม่หยุด หลานหวังจีมองเว่ยเชียนแวบหนึ่งทันใดนั้นก็คว้าอีกฝ่ายมากดไว้กับขาตนและพูดเสียงเรียบหัวเราะพอหรือยังเว่ยเชียนตอบว่ายังเลย <laughs> เขานั่งบนขาของหลานหวังจีหานกงจริงเป็นหน้าเจ้าช่างหลอกคนได้ดีเหลือเกินทุกคนกล่าวว่าเจ้าเป็นบุรุษผู้มีหัวใจพิสุทธิ์ปราศจากกิเลสสูงส่งใจกว้างรักนวลสงวนตัวดังหยกข้ารู้สึกน้อนใจยิ่งนักหลานวังจีช้อนตัวเว่ยเชียนให้นั่งสูงขึ้นร่างกายทั้งสองจึงใกล้ชิดกันกว่าเดิมน้อยใจหรือเว่ยเชียนกล่าวว่าแบบนี้มันสมเหตุสมผลเสียที่ไหนเจ้าลองว่ามาสิทั้งที่เจ้าไม่ใช่เด็กหนุ่มพรหมจรรย์อีกต่อไปแต่ทุกคนเพียงเห็นใบหน้าเจ้ากลับบอกว่าเจ้าใช่โดยไม่แยกแยะถูกผิดขาวดำชาติก่อนข้านอกจากตอนใช่คนก็ไม่เคยสัมผัสมือแม่นางคนใดแท้ๆแต่มีใครสักคนเชื่อว่าข้ายังบริสุทธิ์อยู่เขาไล่เรียงทีแล้วก็ตอนเรียนหนังสือล่ารัตติกาลทุกคนเล่าลือว่าข้าสำเริงสำราญท่ามกลางมวลหมู่บุผาตอนไปอยู่ที่เนินป่าช้าทุกคนเล่าลือว่าข้าเป็นมารกาแห่งโลกล่านับว่ามีทุกข์แต่พูดไม่ออกถูกปรักปรำทว่าไร้ที่ให้ร้องเรียนโดยแท้ หลานหวังจีกุมมือข้างหนึ่งของเว่ยอูเชียนไว้แน่นโดยไร้ซุ้มเสียงดวงตามีรอยยิ้มซึ่งยากจะสังเห็นแผ่กระเพื่อมออกมาอย่างเชื่องช้าเว่ยอูเชียนพูดต่อว่ายังจะยิ้มอีกเจ้านี่มันไร้ความเห็นอกเห็นใจเป็นบุรุษเย็นชาไร้หัวใจของแท้ จะอย่างไรข้าก็เป็นถึงอันดับสี่ในการจัดอันดับคุณชายตระกูลใหญ่พ้นสุดท้ายทั้งชีวิตเคยจุมพิตคนอื่นเพียงครั้งเดียวข้าจะหลงนึกมาตลอดว่าเป็นเทพธิดาคนงามดังใดรอบมีใจให้ข้าคิดเองว่าข้าเว่ยอิงไม่เสียชาติเกิดแล้วหารู้ไม่ว่าที่แท้ก็เป็นเจ้าหลานวังจีฟังถึงตรงนี้ก็อาจนิ่งได้ในที่สุดเขาเกิดเว่ยเช่นลงบนต่างในทีเดียวพูดขึ้นเป็นข้าไม่ดีหรือเจ้าจะเครียดอะไรอืมอืมอืม เมื่อถึงเวลาหลานซือจุยกระจุงเสียวพิงกัวมายืนอยู่ในลานรออยู่ครู่ใหญ่เว่ยอุเชียนกับหลานวังจีได้เดินออกจากเรือนอย่างเชื่องช้าเดิมทีเขาอยากเตือนสักประโยคว่าผู้อาวุโสเว่ยท่านสวมเสื้อผ้าผิดเป็นของหานกวางจินอีกแล้วแต่คิดคิดดูแล้วก็กลืนคำพูดกลับลงไปเงียบๆ อย่างไรเสียก็ต้องสวมผิดทุกสองสามวันอยู่ดีหากคอยเตือนทุกครั้งไม่เหนื่อยตายหรอกหรืออีกทั้งครุกกลางผู้เสวยจะมองว่ายุ่งยากจึงสวมต่อไปทั้งที่อย่างนั้นถ้าเกิดความรู้สึกว่าเตือนไปก็เปล่าประโยชน์แช่งทำเป็นมองไม่เห็นเสียดีกว่า เว่ยเชียนขึ้นเสี่ยวพิงกัวเขาล้วงลูกพิงกัวลูกหนึ่งออกจากถุงตาเหลียนกาดเสียงดังกรุบกรอบไปคำหนึ่งล้านสุจุยมองลูกพิงกัวลูกนั้น รู้สึกว่ามันดูคุณคุณจะลังเลคนหนึ่งก่อนพูดขึ้นเอาผู้เสือเว่ยครับนั่นไม่ใช่ผลไม้คุณชายฉินนำมาหรอกหรือเว่ยเชียนตอบมิผิด หลานสุจุยเอ่ยผลไม้ที่ศพอมิตรนำมาเว่ยเชียนบอกถูกต้องหลานสุจุยถามกินเข้าไปจะไม่เป็นอะไรหรือครับเว่ยอุเชียนตอบไม่เป็นปัญหาแค่ตกพื้นเท่านั้นล้างแล้วย่อมกินได้หลานสุจุยถามอีกลูกพิงกัวของศพอหิตจะมีพิษหรือไม่เว่ยเชียนกล่าวคำถามนี้ข้าตอบเจ้าได้ว่าไม่มีหลานสื่อจุยซักผู้โสทราบได้อย่างไรเว่ยเชียนบอกเพราะข้าเสียวพิงกัวกินไปแล้วห้าหกลูกเสียวพิงกัวหยุดนั่นอย่าดีดไปมาแบบนี้หลานจ้านช่วยข้าด้วยหลานวังจีใช้มือหนึ่งยึดบังเหียนของเสียวพิงกัวที่กำลังโมโหไว้อีกมือฉวยลูกพิงกัวอยู่ริมฝีปากของเว่ยอุเชียนและเอ่ยอยากกินเลยไว้ซื้อพรุ่งนี้เว่ยอุเชียนคว้าไหล่ของหลานหวังจีไว้ลำบากน้อยกว่าจะนั่งได้อย่างมั่นคงข้าทำเช่นนี้เพราะใช่เพราะอยากประหยัดเงินของหานกองกินหรอกหรือหลานหวังจีกล่าวไม่จำเป็นตลอดไป เว่ยอุเชียนเกากลางอีกฝ่ายสองสามทีพร้อมยิ้มตาหยีทันใดนั้นเขาคล้ายนึกบางอย่างขึ้นมาได้เลยโพร่งถามเออจริงสิสุจุยเย่ายังเป็นหนุ่มพรหมจรรย์ใช่หรือไม่ เขาถามอย่างเป็นธรรมชาติหลานสุจุยกลับสำลักพรวดออกมาทันใดการกระทำนี้ไม่สมเป็นอนุชนสกุลร้านแห่งกุสุหลานสุจุยพบว่าหลานหวังจีเหลือบมองเขาแวบหนึ่งจึงรีบสำรวจตนเว่ยเชียนพูดขึ้นไม่ต้องตื่นเต้นก่อนในหน้านี้ก็แค่พูดจาส่งเดชกับคุณชายฉินเท่านั้นจริงอยู่ที่บางวิชาต้องเป็นหนุ่มพรหมจรรย์เท่านั้นแต่เมื่อเจ้าใช้กระบี่ฟันศพโลหิตเช่นนั้นจะเป็นเด็กหนุ่มพรหมจรรย์หรือไม่ไม่ย่อมไม่สำคัญแต่หากเจ้าไม่ใช่จริงๆข้าจะตกใจมาก ยังไม่ทันกล่าวจบหลานสื่อจุยก็พูดทั้งใบหูใบหน้าแดงก่ำข้าข้าข้าย่อมต้องใช่แน่นอน ดึกดื่นค่ำคืนประตูใหญ่ของคฤหาสน์ตระกูลฉินที่ว่างโล่งเปิดกว้างดังข้าผู้ชายฉินรออยู่นานแล้วหลานสื่อเจยยืนอยู่ตรงหน้าประตูชายฉินไร้หมวกเกราะไร้ชุดเกราะดูแลกับรู้สึกว่าหนักแน่นพึ่งพาได้อย่างยิ่งคุณชายฉินเห็นเขามีท่าทีดุจลูกวัวเกิดใหม่ไม่กลัวโพยักหัวคิ้วที่ขมวดมุ่นค่อยผ่อนคลายลงแต่อย่างไรก็มิอาจไว้วางใจหลังเข้าไปในห้องนอนยังปิดประตูหมุนตัวกลับมาพูดไอ้ให้คุณชายน้อยผู้นี้เฝ้าประตูจะไม่เป็นไรจริงหรือหากกำจัดวิญญาณร้ายไม่ได้กลับทางบ้านข้าต้องมีคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่ง อีกทั้งสองอยู่อีกด้านนั่งลงข้างโต๊ะอย่างใจเย็นเว่ยเช่นกล่าวว่าไม่มีทางเสียชีวิตหรอกคุณชายฉินจะลองนับดูซิว่าศพเห็ดมาก่อกวนกี่วันแล้วในกระดาษของเจ้ามีใครเสียชีวิตจริงๆสักคนหรือเปล่าคุณชายฉินเดินมานั่งลงอีกคนเว่ยอุเชียนวางสาลี่ผลหนึ่งที่ศพเอาเห็ดนำมาไว้บนโต๊ะและพูดขึ้นกินผลไม้เพื่อสงบใจก่อนเถอะ ท่ามกลางความกดดันหลายวันต่อเนื่องคุณชายฉินจึงอยู่ในสภาพมึนงงหยิบสาลี่ขึ้นมาก็ส่งเข้าปากตอนกำลังพูดจะจะพูดจากลับยินเสียงประหลาดตึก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 แว่วมา พริบตานั้นประหนึ่งมีอากาศเย็นเยียบเจือไอหยินไหลเข้ามาในห้องแสงเทียนบนโต๊ะพลันวูบไหวสาลี่ในมือคุณชายฉินร่วงลงและกลิ้งลุ้นๆออกไปเขาทาบมือขวาลงบนด้ามกระบี่ซึ่งเหน็บอยู่ข้างเอวตึกตึกตักตัก เสียงประหลาดยิ่งดังและยิ่งใกล้ทุกครั้งที่ดังขึ้นหนึ่งทีแสงเทียนก็จะวูบไหวหนึ่งทีราวกับกำลังหวาดกลัวเสียงกระบี่ถูกชักออกจากฝักดังกระจ่างนอกประตูเงาดำจางๆแวบผ่านหน้าต่างกระดาษเสียงประหลาดนั้นก็เงียบหายไปในพริบตาแทนที่ได้เสียงเหาะเหินกับเสียงการเคลื่อนไหวทั้งยังมีเสียงเครื่องไม้แตกหักดังสนั่นสีหน้าของชายฉินเปลี่ยนเป็นขาวซีดเกิดอะไรขึ้นข้างนอกเว่ยอุเชียนกล่าวแค่สู้กันเท่านั้นไม่ต้องใส่ใจหลานบางจีฟังอยู่ครึ่งจึงพูดขึ้นเกินไป เว่ยเชียนเข้าใจความหมายของหลานบางจีคือฟังเสียจากเสียงเหวี่ยงกระบี่และเหาะเหินหลานซือจุยตวัดกระบี่อย่างรวดเร็วและดุเดือดรุนแรงสูญเสียสมาธิขาดความเยือกเย็นไม่ใช่พละกำลังไม่แข็งแกร่งพอแต่ไม่ตรงตามหลักการวิชากระบี่ของสกุลหลานแห่งกูสูหากวิญญาณปราณและจิตไม่อาจเป็นหนึ่งเดียวหรือแนวทางสับสนเมื่อบำเพ็ญถึงขั้นสูงเกรงว่าจะเกิดความขัดแย้งจนยากจะบรรลุได้เขากล่าวว่านับว่าไม่เลวแล้วสื่อจุยอายุยังน้อยยามลงมือควบคุมตัวเองไม่ค่อยอยู่ไว้โตกว่านี้ได้ประมือคนอื่นมากขึ้นย่อมเข้าใจเอง หลานวังกีส่ายหน้าเขาฟังต่อชั่วครู่และพลันหันมามองเว่ยอุเชียนเว่ยอุเชียนตกใจเล็กน้อยเขาเองก็ฟังออกเช่นกันเมื่อครู่มีหลายกระบี่ มีหลานกระบี่หลานซูจุยนี่เพลงกระบี่ของสกุลหลานแห่งกูซูแต่เป็นเพลงกระบี่ของสกุลเจียงแห่งอินเมิ่ง ทว่าเขาไม่เคยสอนสิ่งนี้แก่เราอนุชนสกุลหลานแห่งกูซูจึงคาดคะเนพวกซูจุยมักออกล่ารัตติกาลร่วมกับจินหนิงเกรงว่าคงจดจำมาโดยไม่รู้ตัวตอนที่ประมือกันหลานวังจีกล่าวว่ามิควรเว่ยเช่นถามฉะนั้นกลับไปแล้วเจ้าลงโทษเขาไหมหลานวังจีตอบว่าลงโทษคุณชายฉินพูดขึ้นพวกท่านคุยอะไรกันอยู่เว่ยเชียนเก็บสาลี่บนพื้นขึ้นมาวางลงข้างมือเขาอีกครั้งไม่มีอะไรเจ้ากินผลไม้สงบจิตก่อนอย่าตื่นเต้นขนาดนั้นจากนั้นจึงพูดกลัวหัวเราะกับหลานหวังจีทหารกงเจียนช่างร้ายกาจนักข้าฟังออกว่าเป็นเพลงกระบี่ของอินเมิ่งก็ช่างเหอะแต่เจ้าฟังออกได้อย่างไรหลานหวังจีคล้ายนิ่งงันผู้หนึ่งก่อนพูดขึ้นประมือกับเจ้าหลายครั้งจึงจำได้เว่ยเช่นกล่าวเพราะฉะนั้นถึงได้พูดว่าเจ้าร้ายกาจอย่างไรเล่าที่ข้าใช้เพลงกระบี่สกุลเจียงให้อินเมิ่งประมือกับเจ้าน่าจะเป็นเรื่องเมื่อสิบกว่าปีก่อนแล้วเจ้ายังจำได้อยู่อีกฟังออกในพริบตายังไม่เรียกว่าร้ายกาจหรือ เว่ยเชียนพูดพลางดัน เทียนไปทางหลานวังจีอยากดูว่าอีกฝ่ายติ่งหูแดงหรือไม่หลานวังจีก็อ่านความคิดอันตรายของเขาออกจึงทาบนิ้วท่าลงบนมือที่กุมเชิงเทียนไว้กองคและดันมันกลับแสงเทียนถูกผลักไปมาก็โยกไว้ราวกับมึนเมา สะท้อนให้เห็นแววตาแย้มยิ้มคู่หนึ่งของเว่ยอูเชียนและมุมปากยกขึ้นนิดๆของหลานหวังจีมองเสียจนลูกกระเดือกขยับเล็กน้อย ในเวลานี้เองทั้งสองต่างชะงักงันเว่ยเชียนร้องเอ๊ะออกมาสนใจชิ้นดุดประสบศัตรูตัวฉกาจเป็นอะไรไปเทียนเล่มนี้มีปัญหาอะไรหรือ หลังพูดออกอยู่ครู่หนึ่งเว่ยเชียนก็พูดขึ้นไม่มีเทียนเล่มนี้ไม่เลวหากสว่างได้มากกว่านี้สักนิดจะยิ่งดีเขาพูดกับหลานหวังจีกระบี่หลายกระบวนท่านี้สู่จุยฟาดฟันได้ดีเยี่ยมแต่ฟังแล้วไม่เหมือนเพลงกระบี่ของตระกูลเจ้าทั้งยังไม่ใช่ของตระกูลข้าหลานหวังจีขมวดคิ้วอาจเป็นของสกุลเหวินเว่ยเช่นเข้าใจกระจ่างแจ้งคงเป็นเหวินหนิงที่สอนเขาก็ดีระหว่างที่พูดเสียงปะทะดังตึงตังดึงตังดังสนั่นมาจากห้องนอกห้องไม่หยุดการเคลื่อนไหวรุนแรงขึ้นทุกขณะสีหน้าชายฉินเองก็ขาวซีดขึ้นทุกทีเว่ยอุเชียนรู้สึกถึงความผิดปกติจึงตะโกนถามข้างนอกซือจุยพวกเราสนทนากันอยู่ด้านในสิบกว่าประโยคแล้วถ้าเกิดเจ้าจะพังบ้านป่านนี้ก็คงพังเสร็จแล้วกระมังหลานซือจะอยู่ด้านนอกต่อผู้เสือเว่ยศพอหิตตนนี้ขึ้นไหวรวดเร็วที่ทำมันเอาแต่หลบข้าเว่ยเช่นถามมันกลัวเจ้าหรือหลานซือจุยบอกไม่ก็รับมันสามารถสู้ได้แต่เหมือนไม่อยากสู้กับข้า เว่ยเช่นพูดอย่างประหลาดใจมันไม่อยากทำร้ายผู้ไม่เกี่ยวข้องหรือเขากล่าวกับหลานหวังจีเรื่องนี้น่าสนใจข้าไม่ได้พบศพอำมหิตที่มีเหตุมีผลขนาดนี้มานานแล้วคุณชายชินกับพูดอย่างร้อนรนฝีมือเขาไหวหรือไม่เหตุใดยังปราบไม่ได้เสียที เว่ยเชียนยังไม่ทันเอ่ยปากหลานสือเจยพูดต่อหานกวงจีนผู้อาโสเว่ยศพหิตตนนี้มือซ้ายกลางกรงเล็บมือขวากำหมัดคล้ายกำลังกำลังกำวัตถุบางอย่างครั้นได้ฟังดังนี้เว่ยเชียนกับหลานวังจีต่างประสานสายตากันวุบหนึ่งเว่ยเชียนพยักหน้าเล็กน้อยหลานวังจีจึงพูดขึ้นสุจุยเก็บกระบี่หลานสือเจยพูดอย่างตะลึงหานกวางจริงแต่สิ่งของในมือมันยาฆ่าในมือข้ายัง ในมือมันข้ายัง เว่ยเชียนลุกขึ้นกล่าวไม่เป็นไรเก็บกระบี่เถอะไม่จำเป็นต้องสู้อีกต่อไปแล้ว คุณชายฉินถามว่าไม่จำเป็นต้องสู้อีกต่อไปหรือด้านนอกประตูร้านซูจือเอ่ยขอรับก่อนจะเก็บกระบี่ดังชิงและกระโดดออกห่างส่วนด้านในประตูคุณชายฉินพูดขึ้นนี่มันเรื่องอะไรกันเจ้าสิ่งนั้นยังอยู่ข้างนอกไม่ไปไหนแท้ๆเว่ยเชียนลุกขึ้นพูดไม่เป็นต้องสู้อีกต่อไปเพราะเรื่องนี้จัดการได้ไปได้พอสมควรแล้วเหลือเพียงก้าวสุดท้ายเท่านั้น คุณชายฉินถามว่าก้าวใดก้าวของข้านี้ไงเว่ยเชียนยกเท้าขึ้นถีบประตูก้าวของข้านี้ไง ประตูไม้สองบานดิดดังปั้งเงาร่างสีดำเสด็จยืนทื่ออยู่หน้าประตูเส้นผมแผ่สยายใบหน้าสกปรกมอมแมมมีเพียงดวงตาเหลือกขาวคู่หนึ่งซึ่งดูดุร้ายผิดปกติทันทีที่เห็นใบหน้านี้คุณชายฉินพลันหน้าเปลี่ยนสีชักกระบี่พลางก้าวถอยหลังศพอิฐตนนั้นกลับถลาเข้ามาประดุจลมทมิฬแล้วใช้มือซ้ายบีบคอเขาเอาไว้ หลานซือจุยก้าวเข้ามาจากนอกประตูเห็นสถานการณ์เช่นนี้แล้วก็สะดุ้งตกใจขณะหวังจะช่วยคนกลับถูกเว่ยอูเชียนหยุดไว้หลานซือจุยคิดในใจว่าแม้คุณชายฉินจะมีนิสัยแข็งกระด้างไม่น่าชมชอบแต่ก็มิได้ทำผิดเข้าขั้นสมควรตายแน่นอน ผู้โสทั้งสองมีทางยืนมองเฉยๆและปล่อยศพอำมหิตฆ่าเขาจึงเริ่มสงบจิตใจเพียงเห็นนิ้วทั้งห้าของบ่าวผู้เสียชีวิตไปแล้วคนนั้นเป็นดุจตรวนเหล็กคุณชายฉินก็ถูกเขาบีบจนใบหน้าม่วงคล้ำเส้นเลือดดำปูดโปนกระบี่เล่มหนึ่งไม่รู้แทงเข้าในร่างศพหิตกี่รูแล้วกลับปราศจากการตอบสนองราวกำลังเสียดทะลุกระดาษขาวแผ่นหนึ่ง ศพอำมหิตนั้น ตนนั้นชูกำปั้นขวาขึ้นช้าๆยื่นไปที่ใบหน้าของคุณชายฉินราวกับใช้หนึ่งกำปั้นชกเขาจนใบหน้าเขียวช้ำกะโหลกแตกสมองกระจายทั้งสามคนอยู่ในห้องต่างจ้องมองภาพนี้ไม่ละสายตาส่วนหลานสุจุยแทบยั้งมือที่กุมกระบี่ไว้ไม่อยู่แล้วในตอนที่เขานึกว่าพริบตาต่อไปศีรษะชายฉินจะระเบิดเขากลับเห็นนิ้วมือขวาทั้งห้าของศพอิดคลายออกวัตถุแบนๆชิ้นหนึ่งปรากฏจากร่องนิ้วส่วนปลายวัตถุชิ้นนั้นเชื่อมต่อด้วยเชือกสีดำศพอำมหิตตอนนั้นสวมมาลงบนลำคอคุณชายฉินคุณชายฉิน หลานสุจุยเงียบมันสวมอยู่สามครั้งจึงฝืนสวมลงบนศีรษะคุณชายฉินได้การเคลื่อนไหวที่ยากลำบากเงอะงะเกินไปและแข็งทื่อนี้ช่างยากจะทำคนรู้สึกว่าถูกคุกคาม หลังเห็นมันไม่ได้ลงมือสังหารอีกทั้งไม่เหมือนจะใช้เชือกเส้นนั้นรัดคอคุณชายฉินให้ตายทั้งสองก็ถอนใจโล่งอกอย่างพร้อมเพรียงกันหารู้ไม่ว่าลมหายใจเฮือกนี้ยังระบายออกไม่ทันสุดศพอำมหิตตนนั้นก็ออกหมัดรวดเร็วจนไม่ทันตั้งตัวทั้งรุนแรงทั้งหนักหน่วงชกจนชายฉินร้องลั่นปากและจมูกมือเลือดสดๆไหลรินหงายหลังหมดสติไปทันทีศพอำมหิตตนนั้นชกคนจบกระหมุนตัวกลับคล้ายเตรียมจะจากไปหลานสื่อจุยมองด้วยอาการตะลึงตาค้างเพราะเห็นสถานการณ์เป็นเช่นนี้จึงวางมือบนด้ามกระบี่อีกคราแต่กลับรู้สึกว่าสถานการณ์นี้น่าขันอย่างประหลาดจริงจังเกินไปกลับยิ่งยิ่งดูน่าตลกหาไม่เลยไม่รู้ว่าควรจะลงมือดีหรือไม่เว่ยเช่นกับหัวเราะปางตายพลางโบกมือให้หลานสู่จุยไม่ต้องสนใจปล่อยมันไปเถอะ ศพอำมหิตตนนั้นหามามองเขาวูบหนึ่งมันพยักหน้าเบาๆก่อนจะลากขาข้างที่หักข้างหนึ่งกระโดดกระดงกระเด้งกระเพวกระเพกออกจากประตูไป หลานสื่อจุยมองแผ่นหลังของศพอหิตที่เพ่นไปแล้วมือลอยอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นผู้อาวุโสเว่ยนี่นี่ปล่อยมันไปทั้งอย่างนี้ไม่เป็นอะไรจริงหรือขอรับหลานหวังจีก้มลงสำรวจคุณชายฉินทุกจกจนเลือดอาบหน้าว่าไม่เป็นไรหลานสื่อจุยเบนสายตากลับไปทางคุณชายฉินในตอนนี้จึงมีแก่ใจสำรวจสิ่งที่ห้อยอยู่บนลำคอของอีกฝ่ายไม่นึกเลยว่าจะเป็นจี้หยกชิ้นหนึ่ง เชือกสีแดงที่ร้อยจี้หยกคงคลุกดินโคลนมาเป็นเวลานานจนสกปรกอย่างยิ่งดังนั้นจึงดูคล้ายสีดำว่าชิ้นหยกกลับยังขาวนวลนี่คือ เว่ยเชินกล่าวว่าสิ่งของกลับคืนสู่เจ้าของแล้วหลังหลังหลานหวังจียืนยันว่าคุณชายฉินแค่หมดสติไม่ได้รับอันตรายถึงชีวิตทั้งสองออกจากคฤหาสน์สกุลฉินพร้อมกับหลานสื่อจุยก่อนจากเว่ยเชินช่วยปิดประตูทั้งสามบานให้คุณชายฉินอย่างมีน้ำใจหลานสื่อจุยเอ่ยว่าไม่ง่ายเลย เว่ยอู่เชียนพลิกกายขึ้นขี่หลังเสี่ยวผิงกัวอะไรนะเจ้าหมายถึงคุณชายฉินหรือแค่ให้ศพหิตนั้นชกหมัดหนึ่งก็ถือว่าตัดขาดสายสัมพันธ์แล้วนับว่าง่ายมากต่างหากหลานสื่อจุยกล่าวข้าไม่ได้หมายถึงคุณชายฉินแต่หมายถึงศพอำมหิตนั้นข้าเคยอ่านบันทึกเกี่ยวกับผีร้ายศพอหิตตามแก้แค้นมาไม่น้อยส่วนใหญ่เป็นการความแค้นเล็กน้อยผูกไว้ตั้งแต่ครั้งยังมีชีวิตหลังตายตาทวงชีวิตคนอื่นที่สำคัญยังลงมืออย่างบ้าคลั่งศพอำมหิตตนนี้กราบพวกเขายืนอยู่หน้าประตูถูกควรจะมีสภาพเละเทะไม่เหลือดีสุดท้ายหลานสุจุยหันกลับไปมองวูบหนึ่งยังคงรู้สึกว่าไม่น่าเชื่ออยู่ดี สองปีหลังจากศพกลายร่างก็คอยตามหาจี้หยกทำหายก่อนตายอยู่ในเขามาตลอดข้าเพิ่งเคยพบศพอำมหิตที่ไม่ได้กลายร่างเพราะต้องการฆ่าคนล้างแค้นแต่เพราะต้องการทำเรื่องเช่นนี้เว่ยอูเชียนล้วงลูกพิงกัวออกมาหนึ่งจากดังนั้นข้าถึงพูดว่าข้าไม่ได้พบวิญญาณร้ายที่มีเหตุมีผลขนาดนี้มานานหลายปีแล้ว หากเป็นแบบที่เจ้าคิดจะแค้นสักหน่อยอย่างเบาตัดขาคุณชายฉินข้างหนึ่งอย่างหนักสังหารทั้งบ้านจนไม่เหลือกระทั่งสุนัขหรือไก่สักตัวก็ไม่ใช่เรื่องแปลกล้าสู่จุยคิดคิดดูแล้วค่อยพูดขึ้นผู้อาวุโสสู่จุยมีข้อสงสัยที่ยังไม่กระจ่างขาของมันตกลงว่าถูกคุณชายฉินฟาดหักหรือไม่เป็นเพราะเหตุนี้จึงก้าวพลาดจนเสียชีวิตหรือเปล่า เว่ยเชินตอบไม่ว่าจะใช่หรือไม่ถึงอย่างไรมันก็ไม่ได้คิดบัญชีนี้กับคุณชายฉินแล้วกัน หลานสู่จุยเอ่ยอืมเช่นนั้นมันแค่ชกหมัดนี้ก็พอใจแล้วจริงหรือครับหลานวังจีบอกเท่าที่ดูน่าจะใช่เว่ยอุเชียนกัดลูกผิงกัวเสียงดังกรบคำหนึ่งคงใช่กระมังที่กล่าวกันว่าคนเราฮึดสู้เพื่อลมหายใจเฮือกเดียวที่ตายไปแล้วไม่สงบก็เพราะลมหายใจเฮือกนั้นอุดตันอยู่กลางอกเขาเอาผลไม้มาขว้างแล้วคืนจี้หยกแล้วคนก็ได้ชกแล้วลมหายใจเฮือกนี้ได้ระบายออกย่อมไม่อัดอั้นอีกต่อไปหลานสื่อจุยกล่าวว่าหากวิญญาณร้ายทุกตนมีเหตุผลเช่นนี้คงดีไม่น้อยเว่ยเชื่อนฟังแล้วก็พูดกลัวหัวเราะเด็กอย่างเจ้าผู้เรื่องโง่เขลาอะไรกันต่อให้เป็นคนทันทีที่โกรธแค้นขึ้นมาก็แล้วแต่ไม่มีเหตุผลเจ้ายังคาดหวังวิญญาณร้ายพูดเหตุพูดผลกับเจ้าหรือควรเข้าใจว่าใต้ล่านี้ไม่ว่าใครก็คิดว่าตนน่าสงสารทั้งนั้นหลานหวังจีกระชับสายบังเหียนของเซียวพิงกว่าเล็กน้อยและพูดเสียงเรียบดวงดีมาก เว่ยเชียนเห็นด้วยใช่คุณชายชินผู้นี้ช่างดวงดียิ่งนักหลังอัดอั้นอยู่ครึ่งค่อนวันหลานสือจือกระทนไม่ไหวนายทุดจึงพูดจากใจจริงแต่จะอย่างไรข้ารู้สึกว่าหมัดเดียวจะน้อยเกินไปหรือเปล่าฮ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 ่า ไม่รู้ว่าศพถูกศพอำมหิตตนนั้นชกเข้าหมัดหนึ่งยังไม่หายดีหรือสิ้นหวังกับเว่ยอุเชียนโดยสิ้นเชิงแล้วหลายวันหลังจากนั้นคุณชายฉินก็ไม่ได้มาหาอีกเลยแต่เจ็ดวันให้หลันเมืองกลับมีข่าวของเขาแว่วมาถึงทางนี้ได้ยินว่ายามรุ่งสางของวันหนึ่งจู่ๆมีผู้พบ ศพชายหนุ่มคนหนึ่งสวมชุดโซอีเก่าโทรมสภาพเน่าเฟะไปแล้วกว่าครึ่งทรงกินเหม็นจนแทบทนไม่ไหวคณะทุกคนหารือกันว่าจะใช้เสื่อสักผืนม้วนแล้วไปขุดหลุมฝังที่ไหนสักแห่งนี้หรือไม่คุณชายชินผู้นี้กลับมีเมตตาออกเงินช่วยเก็บศพได้ทำพิธีฝังอย่างถูกต้องเรียบร้อยจนได้รับคำชมเชยจากผู้คนโดยทั่วตอนหลานบังจีกับเว่ยอุเชียนจะไปจากเมืองนี้ได้ผ่านคฤหาสน์สกุลฉินพระฤหาสน์สกุลฉินเปลี่ยนประตูใหญ่บานใหม่ยิ่งใหญ่เงางามนานแล้วและมีคนเข้าคนออกไม่เหลือความมืดมิดอึมครึมและเงียบเหงาอ้างว้างอย่างก่อนหน้านี้กลับสู่สภาพอันน่าภาคภูมิอีกครา จบตอนพิเศษตอนที่สอง